สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เราจะพามาดูต้นมะยมหน้าบ้านกันนะคะ ปีนี้มะยมออกลูกดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะลูกดกเต็มต้นเลย มะยมเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ ส่วนใหญ่มักปลูกไว้ข้างบ้านริมสวนไร่นา เพราะมีความเชื่อว่าคนจะนิยมชมชอบบ้านของเรานะคะ นอกจากด้านความเชื่อแล้ว มะยมยังเป็นพืชที่ให้ร่มเงา เป็นอาหารและมีสรรพคุณทางยาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูมะยมที่กิ่งหักค่ะ เพราะว่ามันเปราะมาก เห็นไหมคะ มันดกมากจึงทำให้กิ่งของมันหัก ลมแรงค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเป็นจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว เสียดายมะยมมาก เห็นไหมคะ มีแต่ลูกดกๆทั้งนั้นเลยค่ะ น่าเสียดายจัง มะยมทานได้ทั้งผลและก็ใบนะคะ คนอาจแปลกใจว่าทำไมใบมะยมถึงทานได้ใช่ไหมล่ะคะ ใบมะยมเอาไปทานกับเมี่ยงอีสานอร่อยมากเลยนะคะ หรือจะเอาไปทานกับลาบกับก้อยก็อร่อยค่ะ ส่วนลูกมะยมนั้นจะไปดองเอาไปเชื่อมหรือเอาไปแช่อิ่มก็ได้นะคะ เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ เป็นไงคะมะยม สวยไหมคะ
มะยม สวย อร่อย แถมให้ร่มเงาใช้พื้นที่ปลูกไม่ค่อยเยอะนะคะ อย่าลืมหามาปลูกกันไว้นะคะ